สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนเที่ยง จ้างรถไถแดง มาดุดนาไฮ่ใหญ่ พี่น้องว่าเฮ็ดรั้วอ้อมไว้เด้อบ่ดาว คอมเมนต์บอก แม่นจ้ะ สิเฮ็ดรั้วอ้อมไว้แล้วก็ปลูก มันไกลคนแน่ แม่ย่ากำลังเฮ็ดหยังน้อ แม่ย่ากำลังสิหมกเขียด
กำลังเลือกเขียดออกจากขี้เหงื่อ สิหมกเขียดน้อย เขียดโม่
เขียดโม่
ใส่กัน
บ่หลายก็เอากบใส่นำว่ะ
ผักกบใส่มันหลายมื้อแล้วมันจ่อยเลย
ก่นมาแล้วก็บ่ได้กิน ไปพุ้นแหละ ไปมื้อไปก่น กิน เอากินนำอยู่สองโตบ่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องไป คนน้อยก็ไปนำ คนน้อยก็ได้ ไปนำแม่ บ่ยอมอยู่นำย่าก็บ่อยู่ โอ้ย บักกล้วยสุกแล้วนี่ฮะ กินบ่ลูก เบิ่งแม่สิให้กิน สุกจนว่าคาต้น ต้นก็จนตาย อ่ะ หมากนี่แหละ มาเบิ่งแม่ปอกเปลือกให้ก่อน แม่ปอกเปลือกให้ก่อนนี่ ได้แล้วก็นวลเข้าปากเลย คือสิหวานเนาะ ผู้ ย่ำตุ้ยตุ้ย เออ หวานบ่ มื้อแลงจะมากินอีก บอกเอ้ยเนยมากินเด้อ สุกคาเครือ เนี่ยมาแต่เที่ยง กล้วยสุกแล้วอะ ไส หน่อไม้ เออ ถาม กินให้ป้าให้ลุงเบิ่งบ่ลูก เบิ่งดู กินให้ป้าให้ลุงเบิ่งดู <laughs> เป็นตาซังคือหยังเนี่ย หมอน้อยๆ นี่ เพิ่นไถ เพิ่นดุดฮอดไสแล้ว ย่ากำลังคั่วกบ ไก่น้อยนะตายอีกแล้วนะ แม่มันเลี้ยงลูกก็บ่แพ้ดอก เบิ่ง เบิ่ง แม่เปิดประตูก่อน จ้างเขาเจ้าสามไฮ่เนาะพี่น้อง เฮ็ดนาไฮ่ใหญ่ให้ อนาคตข้างหน้าก็ได้โซลาร์เซลล์ สามไฮ่นี่ก็อาจสิเป็นเฮ็ดนา นาแล้งเนาะ เฮ็ดนาแซง แต่ว่าปีนี้ก็คือสิบ่ทัน คันแม่นเฮ็ดก็อาจสิเป็นปีหน้าพู้นเด้อพี่น้อง เพราะปีนี้ก็สิจั่งใด ก็สิลองหว่านๆเบิ่งอยู่ โอ้ย บ่ทันดอกคิดว่า ได้เฮ็ดฮั้วอ้อมไว้ คันมันก็สิปลูกพืชผักที่มันกินได้ อ้าว พ่อปู่ออกมาตอนใด นี่นะ พ่อปู่ก็ออกมา พี่น้องเอ้ย คือบ่เห็นลาว ลาวจอดรถไปไส นี่เพิ่นไถให้ ไฮ่กะบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง บ่เท่าไฮ่ใหญ่ไฮ่ลุ่ม ลูกข้อยกับพี่น้องเอ้ย ผู้เห็นรถแดง ก็ฝากเบิ่งฝากชมไปเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมกะเฮ็ดไฮ่นา น้ำบ่ถึง ฝนตกลงมากะคือว่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง แห้งเบิดพู้นน่ะ สองสามพ่อลูกเพิ่นซอยกันนั่นแบกหามไม้พู้น น้องเนย น้องนัชชา พ่อเฒ่า พ่อปู่ก็มา ป้าลุงพู้น ใส่ปู่เด้ลูก ปู่เด้ ให้พ่อปู่ดู พ่อปู่ เพิ่นย่างออกมาบ่เนาะ คือบ่เห็นรถเพิ่น สงสัยย่างอยู่ ใส่ปู่ ชี้ดู ปู่ พ่อปู่ก็ออกมาเบิ่ง ลาวก็บ่ค่อยได้ออกมา เพราะว่ามันบ่มีเวียกหยังหั้นเด้พี่น้อง ออกมาก็ละคราว ลาวก็เข้าเมือ บ่คือยามนา ถ้ายามนาลาวก็ออกมา มาดู ไปให้มันพຽงกันพี่น้อง โอ้ พ่อเฒ่าออกมาแล้ว น้องเนยก็ม่วนได้ มักเว้านำผู้เฒ่าได้น้องเนยนะ ป้าลุงเอ้ย ไฮ่แรกเนาะ ไฮ่แรกก็เริ่มแต่นี้เลย เป็ดก็เอาไปขังไว้แล้วเด้อ เพราะย้านรถใหญ่เขามัน เป็ดมันก็หลายเลย เอ้า พัดปล่อยออกมาอีกเลย เออ มันบ่มาวนดอก มันก็ย้านคือกัน ตอนนั้นนะขังไว้ เพราะว่ากองเฟืองเฮาตะกี้นะเนาะ แล้วมันมากินข้าวแกบหั้นเด้ ขายคัก ຈ້າງເພິ່ນເຮັດໃຫ້ສາມໄຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັກບໍ່ດາວເພິ່ນວ່າລາຄາກັບເຂົາເທົ່າໃດແລ້ວ ຫຼັກໝື່ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາເຈົ້າກໍມາກັນສອງຄົນ ຜູ້ນ້ອຍກັບຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ນ້ອຍເປັນຜູ້ໄຖ. ນ້ຳມັນພຽງ. ໄປ ຍ່າງໄປເບິ່ງປູ່ໄປ ເບິ່ງປູ່ເບິ່ງພໍ່ເນາະ. ພໍ່ປູ່ມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ໃຫ້ປູ່ເດ້ ປູ່ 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 ໃຫ້ປູ່ເດ້. <laughs> ຄືມັນດຶມໃສ່ແທ້ນີ້ ມາດູເພິ່ນເຫັນປູ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ໄປບໍ່ ໃຫ້ບໍ່ ໃຫ້ປູ່ອຸ້ມແດ່. ແລ້ວຈະອອກມາທາງໃດຊະ?
ຫານັ້ນແຫຼະ ໂອ້ ເຂົາຖຽງລະ.
ເອີ ເຈົ້າຂີ່ລົດຈັກມາ ເອີ ຈອດພີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຕິດກັນອອມຫຼອມແຫຼະປ້າລຸງເອີຍ. ລືມນ້ອງເນີຍແລ້ວ ນ້ອງເນີຍວ່າ.
ຫຍັງ?
ຕັດຕົ້ນໄມ້ລູກ ຕັດຕົ້ນໄມ້ ເຂົ້າເຮົາຊິບໍ່ງາມ ເຂົ້າເຮົາຊິລົ້ມ. ເອົ້າ ຊິແລ້ວລະບາດນີ້ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນຶກວ່າໂຈນ <laughs> ໂຈນນະຊິ. <laughs> ຕູ້ແບກແລ່ນ ຫົວຫ່ຽວ. ຄັນມັນກະ ເຮົາກະຊິປູກມັນສຳປະຫຼັງໃສ່ພີ່ນ້ອງ ມັນ 5 ນາທີເນາະ ປູກຍ້າຍໆໄປ ພໍໄດ້ກົ່ນກິນຫົວໄວ້ຍາມໜາວປີໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາມໜາວປີໜ້າ. ແຕ່ວ່າປູກຕົ້ນໝາກພ້າວອັນເຕ້ຍໆ ກະຄັກວ່າຈັ່ງນີ້ເນາະ.
ມີເບ້ຍມັນ
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ ປູກຕົ້ນໝາກພ້າວກິນໝາກຫັ້ນນະ ມັນຈັ່ງເປັນຕາໜ້າຢູ່ແດ່ ເຮົາຢູ່ເຮັດ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ລໍເບິ່ງຄວາມສຳເລັດຂອງເຮົາເດີ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ມີສ່ຳໃດກໍເຮັດສ້າງສ່ຳນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ລົ້ມເລີຍ ລຸກເດີແມ່ <laughs> ເອົາງ່າໄດ໋. ໂອ້ ໄປເບິ່ງລົດໃຫຍ່ລະ ພໍ່ປູ່ກັບຫຼານ. ແມ່ເຖົ້າຂຶ້ນຖຽງແລ້ວ.
ໄມ້ກໍເອົາມາກອງໆໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າມັນນັ້ນ ຕົວໃດລຳໃຫຍ່ໆກໍໄປລົງເຕົາບໍ່ ຫຼືຖ້າມັນຕາຍກໍຈູດ. ຄັກແລ້ວໄດ້ຢູ່ນຳປູ່. ເພື່ອມັນຊິພຽງກັນໄດ້ເນາະ. ຈາກແຕ່ກ່ອນນັ້ນມັນເປັນສອງໄຮ່ບໍ ສອງໄຮ່ບໍ່ພໍ່ນີ້ ສອງ ສາມເນາະ ສາມໄຮ່ ສາມໄຮ່ ກໍໄຮ່ສ່ຳນີ້ກໍບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ກໍພໍດີ ກາງ ແຕ່ວ່າປີຊິມານີ້ເຂົ້າງາມຢູ່ ຈັກຂະໜາດພຽງພໍເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳພຽງພໍມັນ ນ້ຳຢູ່ ເອົາປາມາປ່ອຍແລ້ວກໍລ້ອມ ອັນ ລ້ອມຜາແຍງໄວ້ຫັ້ນນະເນາະ ກະຊິ ປານິນ ປານິນອອກລູກແຜ່ໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍປັບໄປ. ໂອ້ ເບິ່ງອັນສາຍຕານະພີ່ນ້ອງ ມັກເບິ່ງລົດນີ້ພຸ້ນ. ຄວັກລົດແຮ. ຄວັກມາບໍ່ນະ? ຄັນມັນໃຫຍ່ເດ້ ປູກນັ້ນປູກນີ້.
ถ้าเป็นต้นอย่างอื่นก็ลงเตาได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้นโพนะ สิบ่ปานใดไม้มันบ่คักคือไม้จิกไม้ติ้ว ไม้อย่างอื่น ลงเตาได้อยู่นี่
มันเบามันเบิดไว้
ไม้เบาๆว่าซะ เอาไว้จูดพี่น้องเอ้ย เดือน 5เดือน 6มาก็จังจูด มันแปลน <laughs> ที่ลุกเนี่ย เริ่มมาอยู่แล้ว เริ่มดื้อแล้ว มามามาหาแม่มา ไม่ได้อยากถิ่มโลด พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม เอามาให้บ่นี่
นั่นนะ